ไป
สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้
ได้รับผลกระทบจากการเล่นแนวและ
ผมจะมา
ทั้งฝั่งขาเข้าและออก
เล่น
รวมทั้งพื้นที่ในเขตสะพานใหม่
ต่อนะครับ โอเคเราจะมาดูกันนะครับว่า
กรีประวิชัยพันภาพปริยาหารภู
ประเภทเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ประเภทเนทัลเนี่ยผมจำชื่อได้
ไทย ราย
เมื่อไหร่ที่สามารถวงจร
มันเป็นประเภทยังไงครับ
ครับจะได้รับคำตอบ
ประเภทแรกผมบอกไปแล้วนะครับ
และต่าง
จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
เราจะไปตรวจสอบระดับน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครต่อนะครับกับ
ประเภทนี้มันจะไม่โจมตีผู้เล่นนะครับ ส่วนประเภทเนทัลเนี่ยแบบ เหมือนแบบมันจะเป็นกลุ่มๆนะครับ ถ้าเราไปตีตัวหนึ่งอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาดูสรุปสถานการณ์น้ำของกรุงเทพมหานครทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกที่อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังและสถานการณ์ระบายน้ำซึ่งวันนี้ระดับน้ำลดลงจากเมื่อวานเล็กน้อยค่ะ
คนอื่นก็จะมาไอ้ตัวอื่นมันก็จะลุมเราไปด้วยครับ พวก Enderman ซอมบี้ Pigman หมาป่า โอเคเริ่ม Enderman เลยครับ
โดยที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกบริเวณประตูระบายน้ำคลองแสนแสบมีนบุรีด้านนอกระดับน้ำอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบสี่เซนติเมตรสูงกว่าระดับควบคุมสามสิบเซนติเมตร
โอเค โอเค
ส่วนที่ประตูระบายน้ำคลองประเวศบุรีรมย์คลองลาดกระบังด้านนอกระดับน้ำอยู่ที่หกจุดเก้าเซนติเมตรสูงกว่าระดับควบคุม
โอเคโอ้ย โอเคเปลี่ยนแล้ว มีแบบสอนประเภทนะประเภทแรกแบบ ยังไม่ถือบล็อกนะครับ
เมตรส่วนกรุงเทพฝั่งตะวันตกระดับน้ำที่ประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาด้านนอกฝั่งนนทบุรีระดับน้ำอยู่ที่สองเมตรหกสิบเก้าเซนติเมตรสูงกว่าระดับควบคุมหนึ่งเมตรสามสิบเก้าเซนติเมตรค่ะ
เป็น ตัวเปล่าๆไม่มีอะไร ส่วนประเภทที่ถือบล็อกนะครับ แบบมันจะหยิบบล็อกอะไรก็แล้วแต่มันนะครับมันจะหยิบ อะไรอย่างเงี้ย แต่ข้อเสียคือมันจะหยิบบล็อก
คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามการรายงานได้อีกครั้งในเวลาเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณค่ะ
บ้านคุณด้วยนะครับโปรดระวังนะครับระวังมันจะหยิบบล็อกในบ้านคุณนะครับ
พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามเรื่องของการรับมือช่วยเหลือ
อันนี้ ผม เลือดสามเปล่า อืม ไม่รู้นะครับ เพราะนี่มันมีสองอัน มันน่าจะมีบอกเลือดของหนึ่งถึงแปดด้วยครับ บอกหนึ่งเก้าวิลลี่สั่นเดียวครับ ตอนแรกเลือดยี่สิบตอนหลัง
ได้ออกมาตรการฟื้นฟู
เออ ตอนแรกเลือดสิบตอนหลังยี่สิบ
เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อน
อันนี้แบบการโจมตีของมันนะครับ แบบ easy แบบง่ายครับ มันจะโจมตีแค่ หนึ่งขีดครับ normal สองขีดครึ่งครับ hard สามขีดครึ่งครับ ถ้าเกิดเฟส peaceful มันจะไม่เกิดครับ พวก monster มันจะไม่เกิด เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า มาตั้งแต่หนึ่งจุดแปดมิลลิลิตรนะครับ ตอนแรกนะครับ Enderman มัน ในวิกิครับ มันจะบอกว่ามันจะ drop เพนครับ แต่ความจริงแล้วอ่ะ มัน drop Ender Pearl ครับ ลูกแก้ว Enderman ครับ Enderman ก็ มันจะอยู่แบบถ้าเราถือไว้เงี้ย Enderman จะไม่โจมตีเราเรานะครับ ถ้าเกิดหนึ่งจุดเก้าอ่ะครับ เอาไอ้ตัวเนี่ยมัน มาจากไอ้ตัวไฟของหนึ่งจุดเก้านะครับ ได้แล้วมาแบบไอ้ตัวลูกไฟหนึ่งจุดของหนึ่งจุด ของไอ้ตัวลูกไฟตัวในหนึ่งจุดเก้า มันจะ drop ไอ้ตัวไอ้ไอ้ไม้ไม้ไฟครับ แล้วเอาไป craft ไว้หนึ่งช่องเราก็จะได้ไฟเนี่ยครับ สำหรับหนึ่งจุดเก้าครับด้วย เนี่ยครับ ใช้ไฟ อันนี้ก็แบบเอาไปทำส่วนผสมทำยาได้นะครับเนี่ย เอาเนี่ย slime ball slime ball กับไอไฟเนี่ย จะได้อะไร เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่รู้นะ ส่วนอันเนี้ย Ender Pearl กับไฟอยู่ข้างล่าง ไว้ตรงไหนก็ได้ครับ มันก็จะได้ Eye of Ender อันนี้เอามาทำเป็นส่วนผสม ยาได้ด้วยนะครับของหนึ่งจุดเก้า มัน โอ้ยยังไงดีอ่ะ โอเคโอเคโอเคมันจะได้จากอัน monster ไงจริง ก็เออ โอเค อันนี้แล้วกัน แล้วไม้แท่งนี่มาจากไหนครับ ไม้แท่ง ไม้แท่งเอาไปสามารถทำเนี่ยที่สมยาได้ครับ อันนี้มาจากของหนึ่งจุดเก้าพีขึ้นไปนะครับจะได้ ซึ่ง เออฉันจำได้ มันเป็นสปอนเหรอ เปล่า ก็จำไม่ได้ครับ มันเป็น monster ตัวอะไรก็ ดูดูก่อนนะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมายคุณ
อ๋อมันมาจากไอตัวเนี้ยครับ
กองบังคับการตำรวจจราจรนะคะก็เตรียมที่จะประสานในการติดต่อเจ้าของรถนะคะที่จอดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะในช่วงของน้ำท่วม
ตัวไฟเนี่ยของหนึ่งจุดเก้านะครับ มันมีไฟอันนี้อยู่ในนรกนะครับ Nether นะมันจะโจมตีเราทันทีครับ
ให้มาติดต่อรับคืนนะคะหลังจากพบว่าหลายจุดนะคะมีแผ่นป้ายทะเบียนของประชาชนที่หล่นหายอยู่เป็นจำนวนมากนะคะขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมนะคะแม้ว่าหลายพื้นที่มวลน้ำจะเริ่มแห้งแล้วก็กลับคืนแล้วก็จริงแต่ว่าในของฝั่งรอบนอกอย่างที่รังสิตนะคะ
หนึ่งจุดเก้าพีขึ้นไปมันจะมี ปราสาทนรกนะครับ นะครับ ของ ผมลองของหนึ่งจุดเก้าครับมันโยนได้ด้วยครับ ถ้าโยนไปตรงไหนเนี้ยเราก็จะ warp ไปตรงนั้นนะครับ อย่างเงี้ย
น้ำก็ยังคงท่วมอยู่ในขั้นวิกฤตแต่ว่าประชาชนก็ได้มีการปรับตัวให้มีความ
ยังอย่างเงี้ยแบบเอาไปแปะ เอาหนึ่งจุดเก้านะครับเอาไปแปะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
อะไรน่าจำไม่ได้เป็นแท่น
ภาพของบ้านเรือนประชาชนในย่าน
แล้วเราจะสามารถไป
รังสิตนะคะที่ต้องจมอยู่ใต้น้ำท่วมขังมานานเกือบ
The Ender ได้นะครับ
สามสัปดาห์แล้วโดยระดับน้ำยังคงท่วมสูงบางจุดเกือบหนึ่งเมตรทำให้การใช้ชีวิตของประชาชนเป็นไปอย่างยากลำบากเนื่องจากแม้แต่รถใหญ่นะคะก็ยังไม่สามารถสัญจรผ่านได้ชาวบ้านต้องใช้เรือในการเดินทางเท่านั้น
The Ender คือโลกของ Enderman นะครับ ซึ่งหนึ่งจุดเก้าพีนี้มันจะมี Ender Dragon นะครับเป็นบอสนะครับ ถ้าเกิดเราฆ่า Ender Dragon ตาย เกมก็จะจบด้วยนะครับ
ตอนนี้อยู่ในระดับ
ถือว่า อี เอ็กซ์ พี ที่สะสมมาไร้ค่าเลยนะครับ <laughs> อี เอ็กซ์ พี ที่สะสมมา ลืมไปนะครับ มันจะเกิดใน The Ender นะครับ The Ender มันจะเกิด ถ้าเป็นสถานที่ ไม่รู้ครับบ้านเกิด Enderman เนี่ย
ขณะที่นั่งร้านที่มีความสูงเกือบสิบเมตรนี้นะคะสร้างขึ้นโดยเชื่อมต่อลงมาจากบนทางด่วนโทเว
ก็หนึ่งก็มันจะมี The มันจะมีแบบ บนสุดเนี้ยมันจะมี
ลงมาถึงสะพานลอยคนข้ามถนนบริเวณหน้าห้างเซียร์รังสิตนะคะซึ่งผู้ประกอบการเอกชนได้สร้าง
อะไรอยู่นะครับแบบ เป็นไงดีแบบจะมันจะมี Ender Dragon บินวนๆอยู่แถวๆนั้นอ่ะ
ขึ้น เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็ลดระยะเวลาในการเดินทางของชาวบ้านในจุดนี้ค่ะทำให้ไม่ต้องเดินทางไกลลงจากโท
แล้วเกิดมันไปอยู่ตรงไหนอ่ะเอเนี่ยมันจะยิงใส่
เวนะคะโดยจะมีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่จอดคอยรับส่งประชาชนที่ผ่านอยู่ด้านบนด้วยนะคะ
Ender Dragon นะแล้ว ถ้าเกิดมีเนี่ย Ender Dragon จะสามารถฮิวเลือดตัวเองได้ครับ ต้องรอให้พังหมดนะครับ
ซึ่งนอกจากเรื่องของการสร้างทางเส้นทางแล้วนะคะ
แล้ว Ender แล้ว Ender Dragon จะไม่สามารถ
ในส่วนของผู้ประกอบการที่อยู่ในย่านนี้นะคะที่ถูกน้ำท่วมมาเป็นเวลานานทำให้ต้องขาดรายได้ค่ะผู้ประกอบการเอกชนอย่างห้างเซียร์รังสิตก็ได้มีการเตรียมก่อสร้างตลาดกลางน้ำนะคะโดยทำนั่งร้านยกสูงและก็แผ่นยิปซัมปูพื้นนะคะเพื่อเปิดเป็นพื้นที่ขายของชั่วคราวในช่วงน้ำท่วมเนื่องจากยังไม่รู้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่ตรงนี้นะคะจะลดลงเมื่อใด
ฮิวเลือดตัวเองได้ครับเนี่ย แต่ความจริงแล้วผมเนี่ย ที่มันเนี่ยครับ The Ender Enderman ก็เยอะนะครับเยอะมาก โอเคเข้าเรื่อง ต่อ เนี่ยครับ Enderman สามารถหยิบบล็อกอะไรได้มั่งเนี่ย ได้อะไรเพียบเลยฟองน้ำ
จากเรื่องของการปรับตัวให้กับสถานการณ์
บางคนอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ครับมัน ไม่รู้ครับอาจจะเป็นของ rare ก็ได้ครับเพราะความจริง
ได้นะคะของบ้านแล้ว ของปัญหาที่พบ
ผมไม่เคยเจอเหมือนกันครับแต่ผมใช้การเสกครับ
การน้ำท่วมนี้นะคะก็มีเรื่องของประชาชนที่ขับรถนะคะ
ผมก็ยังไม่รู้ครับมันเกิดที่ไหนมันโผล่มาที่ไหน
ทำแผ่นป้ายทะเบียนหล่นหายในช่วงน้ำท่วมค่ะซึ่งในส่วนของตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจรนะคะก็กำลังเร่งที่จะประสาน
อันนี้มันหยิบบล็อกพวกนี้ได้ครับ แต่เกิดเป็นของ
การติดตามเจ้าของรถนะคะเจ้าของแผ่นป้ายทะเบียนนะคะมารับ
หนึ่งจุดเก้า release มันจะ ถือได้แค่นี้นะครับ
ตามได้จากรายงานของคุณธนาธร
แถมแปลกมากเลยครับ เห็ด
และนี่ก็เป็นป้ายทะเบียนมากกว่าสามร้อยป้ายนะคะที่ถูกค้นพบในช่วงน้ำท่วมแบบนี้ค่ะซึ่งล่าสุดก็มีประชาชนเดินทาง
ของเล็กๆเนี้ยยังถือได้ครับ เห็นนะครับของเล็กๆอย่างเงี้ย Enderman ถือไปมันยังเล็กเลยอ่ะ
กว่า เก้าสิบห้าราย
เนี่ยครับเล็ก
อย่างนายชณรงค์แก่นขาวประชาชนรายล่าสุด
มันสิ ไอเนี่ยมันเป็นแบบ
ที่ทำป้ายทะเบียนหล่นหายในช่วง
เป็นบล็อกแบบที่ได้จากเห็ดยักษ์ครับ
ก็อดแสดงสีหน้าดีใจไม่ได้ เมื่อได้เห็นป้ายทะเบียนของตนเอง
เห็ดยักษ์ธรรมดาเนี่ยครับเห็ดยักษ์ ได้อันนี้ก็เป็นสถานที่ครับแบบ ไงดีแบบเป็นสถานที่แบบมันจะเป็นแบบมีเห็ดยักษ์อะไรเงี้ยแล้วมันจะมีวัว วัวสีแดงๆครับแล้วมันจะแบบมีเห็ดครับถ้าเกิดเราเอาเชียร์ไปตัดที่วัวครับ วัวมันก็จะให้เห็ดออกมาครับแล้วเราก็ฆ่าวัวนะครับแล้วจะได้หนังวัวกับเนื้อวัวนะครับอันนี้ครับได้ครบเซตเลยครับ อันนี้ได้เห็ดยักษ์ เห็ดสีน้ำตาลเนี่ย
ในส่วนของรถ
ก็ เห็ดสีน้ำตาลยักษ์เนี่ย
อื่นที่ทำป้ายทะเบียนหล่น
แล้วก็หาเห็ดสีน้ำตาลแล้วก็ใส่ผง
กองบังคับการตำรวจจราจรจะทำการตรวจสอบ
กระดูกจาก skeleton นะครับที่อะไรเอ๊ะ
แจ้งเจ้าของรถ
ต้องแต่ว่าผง
ป้ายทะเบียน
เนี่ย
สังคมการขนส่งทางบก
ต้องทำจากกระดูกต้องใช้กระดูกครับกระดูกที่คนอเล็กเขาชอบเนี่ยที่อเล็กเขาชอบ แล้วก็โรยไปแล้วมันก็จะเป็นเห็ดเบลเลอร์เธออันนี้ก็ใช้เห็ดสีแดงแล้วมันก็โรยแล้วเบลเลอร์เธอเบลเลอร์เธออืมเบลเลอร์เธอใหญ่เกินโลแล้วเออ โอเคเขาเรื่องพวกม็อบ อืมพวก ก็มีแค่นี้นะครับก็ลืมไปครับมันก็ยังมีอะไรแปลกๆนะครับ ว่า Enderman มันยิ้มได้ด้วยเหรอ มันไม่เชื่อดูนะมันอ้าปากได้มันยิ้มเหรอครับ ยิ้มเนี่ยครับ แบบมันอยากให้เราถ่ายรูปอะครับ
ว่าหากมีการทำป้ายทะเบียนหายจะมาทำป้ายใหม่ภายในสิบห้าวัน
มันก็ยิ้ม หนึ่งจุดเก้า
และจะบันทึกสูญหาย
เรื่องไป เอ้ย Enderman นั่งรถไฟ
นำหลักฐานสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
ผมดูในวิดีโอนะครับว่าแบบพอเราหันหลังใส่ Enderman Enderman ก็จะตามเรามาแต่พอเนี้ยเราไม่หันหลังใส่ Enderman Enderman มันก็ลุยมาแล้วครับลุยจิมาแล้วครับ ลุยจิมาแล้วครับ นี่แบบพอเรา ผมเห็นในคลิปเพื่อนนะครับพอเราหันไป Enderman ก็มาใกล้ๆพอเราหันไปอีก Ender แล้วเราหันกลับมา Enderman ก็อยู่ตรงนี้แล้วพอเราหันไปอีก Enderman ก็อยู่ข้างหลังแล้วเราหันไปอีกไม่เห็นเลย พอเราข้างหลังไปอีกหันมามาโดนตัวมันยาลาเนก้าครับ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทอปปิกโพลิส ดอท ซี นะคะหรือว่าสายด่วนของจราจรนะคะ
แบบนี้ก็ Enderman มันจะ มันจะไม่สนฟักทองครับ เราใส่ฟักทองบนหัว แล้วกด เอฟ ห้า ครับ แล้วถ้าเราเข้าไปใกล้ๆ Enderman Enderman มันไม่สนใจอะไรเรา แบบมันก็เดินเฉยๆ แล้วก็ไปพ้นๆตัวเราเราก็ปลอดภัย โอเคเรื่อง Nether เนี่ย Enderman ยาวที่สุดเลยครับ ต่อไป Zombie Pigman
หลายหมื่นบาทก็ตามนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นเงินช่วยเหลือเบื้องต้นที่จะช่วยกับเขาสามารถได้
โอเคโอเคโอ้ผมหนึ่งเก้าพีดีอีกครับ เก้าพีดีสาม
หลังกลับจากยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือ
อันแรกสิบ
ห้าพัน บาทที่สำนักงานเขตคุณป้ามาลียศแก้ว
ต่อไปสิบเอ็ด อันนี้นำแต่ว่า easy
ที่ประสบภัยน้ำท่วมเขตสายไหมก็ผ่านทีมข่าวกลับเข้ามาสำรวจความเสียหายในบ้าน
หนึ่งขีด normal สองขีดครึ่ง hard สามขีดครึ่ง
ที่จมน้ำมานานกว่าหนึ่งเดือน คุณป้ามาลีก็บอกว่าระหว่างรอรับเงิน
มันจะ drop ทุก pork chop นะคะ
ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะนำมาใช้ซ่อมแซมส่วนไหนก่อนดีเพราะไม่ว่าจะเป็นตู้
ความจริงอ่ะ ถ้าเกิดเราเอาหมู จากการถ้าเกิดเรา
เตียง ข้าวของเครื่องใช้ต่างก็มีคุณค่าไม่น้อยไปกว่ากัน
เจอหมูเนี้ย เอ้ยไม่ใช่สิ
ซื้อแล้วแต่
มีกรณีอยู่สอง
และข้างในลูกเจ็ดพัน
วิธีนะคะที่เราจะเจอมันได้ครับ
แล้วข้างในตู้ มีหลังละห้าหก
หนึ่ง
เสื้อผ้าคุณไม่ไหวลูกี
ม
ภูมิใจที่รัฐบาล
หมูอยู่หนึ่งตัว แล้วพอฝนตกนะฟ้าผ่าใส่หมู หมูก็จะกลายเป็น zombie pigman
เพราะว่ายังไงอ่ะ
หรืออีก การเจออีกอย่างหนึ่ง
เขาให้เราก็เอาอ่ะเนาะ
ไป Nether เลยครับ ง่ายๆ
เอาเอา
Nether
เอาไปเลย
ของหนึ่งจุดเก้า พี ดีมันก็จะได้
บ้าน ด้านในซึ่งเป็นบ้านไม้หลังเก่าที่สร้างมานานกว่าสามสิบปีก็พอเป็นที่เก็บข้าวของเครื่องใช้บางส่วนได้บ้าง
เอ เนี่ยครับมันจะเป็นเนื้อซอมบี้ครับ ตีซอมบี้ก็ได้ครับ ศูนย์ถึงหนึ่งชิ้นอันนี้ก็ศูนย์
เพราะระดับน้ำท่วมไม่นานนี้ก็ที่เป็นผลกระทบอย่างดีที่อย่างน้อยทุกอย่างก็ไม่ได้เสียหายไปหมด
นี้อุปกรณ์ทำยานะครับ ศูนย์หนึ่งจุดเก้าขึ้นไป อันนี้
และนี่ก็คือสภาพความเสียหายในบ้านป้ามาลีนะคะซึ่งข้าวของบางอย่างยกขึ้นทันค่ะแต่ว่าหลายอย่างก็ไม่สามารถยกขึ้นได้
เกิดในนรกเท่านั้นนะครับหรือไม่ก็มาจาก หมูเอ้ย หรือมาจาก
วันนี้แม้เงินห้าพันบาทที่รัฐบาลจะจ่ายให้อาจจะไม่เพียงพอต่อค่าซ่อมแซมนะคะแต่อย่างน้อยก็ทำให้ป้ามาลีรู้สึกว่ารัฐบาลก็ยังไม่ทิ้งประชาชนค่ะ
ฟ้าผ่านะครับ ฟ้าผ่ามาก็ ระเบิดเอ้ยไม่ใช่ ก็แปลงร่างนะครับ ต่อไป
เช่นเดียวกับบ้านของคุณรักเกียรติศรีทองที่แม้น้ำจะท่วมเข้ามาไม่ถึงภายในตัวบ้านทั้งหมด
หมานะครับสุนัข มีสามรูปแบบครับ รูปแบบหนึ่ง รูปแบบธรรมดาครับ มันเห็นแกะ
กระถางหญ้าและพันไม้หายากที่เขาสะสมมานานก็กำลังจะตายไปทีละอย่าง
มันก็กัดแกะ มันเห็นแกะแล้วก็ไปเอ้ยมันก็ไปยาอะไรในก้าแกะ
วันนี้หลังจากการยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือ
แล้วก็มีลูกแกะโผล่มา
เขาจึงหวังว่าเงินจำนวน
ล้อเล่นนะ
ห้าพันบาท
อันนี้หมาดุนครับตาแดง
จะพอแบ่งเบาภาระได้บ้าง
ตาแดงเลย
ไม่เขาให้ ให้ตาม
ต่อไปสุนัขนะคะสุนัขแบบที่เราเชื่องเรียบร้อย
ตามที่
มันจะมีผูก
เราเสียหายอะไรเนี่ย
ผ้าพันคอสีแดงกลมๆเนี่ยครับ
เขาก็จัดสรรไม่ไหว ผมก็เข้าใจรัฐบาล
น่ารักดีครับ ดูหน้ามันด้วย
เงินเยอะ ก็สามจุดสี่จังหวัดมันก็
ดีครับมันไม่กลับด้านกัน ไม่งั้นกลายเป็น creeper เนี่ย
สำหรับการขอรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลในพื้นที่เขตสายไหมซึ่งเปิดรับตั้งแต่วันที่ แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็
วันนี้ก็มีประชาชนรับหลักฐาน
ถ้าเกิดเราเป็นมันเป็นสัตว์เลี้ยงเราอย่างเงี้ย
เตรียมการยื่นคำร้องแล้วกว่า สามพัน ราย
เราอ่ะ
จากนี้สำนักงานเขต
อืมใช่
ก็จะส่งเรื่องไปยังกรุงเทพมหานครและกระทรวงมหาดไทย
เราไปตีมันอย่างเงี้ย มันก็จะไปตี
โดยคาดว่าขั้นตอนทั้งหมดน่าจะใช้เวลาประมาณ
สัตว์ตัวนั้นอ่ะ
สี่ถึงห้า วัน สานิศรีมาลาถ่ายภาพเยาวชนแปดสิบ
แต่ตอนที่มันตกหมาตกน้ำอ่ะมันน่ารักดีพอขึ้นมามันสะบัดตัว
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน
เหมือนกล่องถูกเขย่า
เน้นการเจรจา
เรียกร้องให้มีการรื้อถอนแนวบิ๊กแบ็คเพื่อระบายน้ำออก
แล้วก็ นี้ลงแปดหนึ่ง
ที่
ถ้าให้หมายืนเนี้ยเราห่างไกลๆหมาหมาหมามันจะโกงครับ teleport มาหาเลยครับ
ขณะที่ชาวบ้านแยกบางโยหนึ่งในชายรถไฟในการได้รับผลกระทบจากการเข้าชั่วคราวเข้าสปกตอนนี้ค่ะออกมาเรียกร้องให้สปกดูแลช่วยเหลือด้วยติดตามรายละเอียด
ที่โกงมาก เลือด ถ้ามันยังไม่เป็นสัตว์เลี้ยงเราครับ
สุโข
มันจะมีทั้งหมดสี่หลอดแต่ถ้าเกิดมันเป็นสัตว์เลี้ยงเราครับเชือกกับร้อยอ่ามีเลือดทั้งหมดสิบหลอดครับกับเลือดเลย
นะคะก็จะพิจารณาข้อเรียกร้องของประชาชนให้มากที่สุดในเรื่องของการรื้อแนวบิ๊กแบ็คนะคะแต่ก็จะไม่ให้ส่งผลกระทบกับส่วนรวมมากจนเกินไปค่ะ
อ่า มีอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย มันคออีกแล้ว
หลังการประชุมศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปง
เนี่ยครับฟ้าผ่า
นาวาอากาศเอกสันติเอกการพัฒน์
ฟ้าผ่านั้นน่ะมาจาก
เผยว่าทางกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารและเทคโนโลยี
มาฝนตกนะครับ ฝนตกเนี้ยฟ้าผ่า
ในฐานะสสพื้นที่
มันอาจจะมีแบบ
ขอบ
ฝนตกมาเนี่ยฟ้า
พรรคเพื่อไทย หลัง
ผ่ามาใส่
เจรจาสปกได้สามารถ
หมูก็เจอ
รื้อแนวบิ๊กแบ็คที่แยกตรงเพื่อทำการปฏิบัติการ
ซอมบี้ pigman หรือไม่ถ้าเกิด
ปกอว่า
ใส่ creeper เนี้ยก็กลายเป็น
เจรจาเป็นที่เข้าใจทั้งสองฝ่าย
creeper power
ความเดือดร้อนของประชาชน
creeper ที่โหดที่สุดเลย
ก็ไม่สามารถเปิดรับน้ำท่วมระดับสาม้สิบถึงสามสิบอีกเป็นไปได้ดีแต่ก็เชื่อว่าจะสามารถพูดคุยความเข้าใจกันได้
โอเคประเภทนี ท่อ ก็ขอจบไป เท่านี้ครับเพราะว่า Enderman มันก็ยาวพอแล้วครับ
ทั้งนี้หากเกิดเหตุการณ์ใน
โอเค
พื้นที่เข้มที่
see you x
คลองความ
x see you again bye bye นะครับเดี๋ยวต่อไปก็มาเจอกับพวกนี้นะครับโอเค
สปกก็จะได้มีการเจรจา ก็จะพิจารณาตามข้อเรียกร้องของประชาชน
goodbye.